ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV ที่ทรงพลังและโดดเด่นที่สุดในโลก Mercedes-AMG G หกสิบสาม รุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่มันคือการย้ำเตือนจาก Mercedes-AMG ว่าทำไม G-Wagon ถึงยังคงอยู่ในระดับท็อปของวงการเสมาอามา ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่เฉียบคมขึ้น ภายในที่หรูหรายิ่งกว่าเดิมไปจนถึงสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดของรถคันนี้ ที่ไม่ได้เป็นแค่ SUV หรูธรรมดาแต่คือตำนานที่มีลมหายใจ เมื่อมองแอร์วบแรก G หกสิบสาม ใหม่ยังคงรูปลักษณ์กล่องอันเป็นเอกลักษณ์ไว้เหมือนเดิม ซึ่งถือเป็นดีไซน์ที่แทบไม่เปลี่ยนแปลงมานานหลายทศวรรษ และถ้ามันยังดูดีอยู่ทำไมต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆคุณจะเห็นว่ามีการปรับรายละเอียดให้ดูทันสมัยขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่เล็กน้อย ด้วยซี่แนวตั้งที่เฉียบคมและดุดันยิ่งขึ้น มาพร้อมกับดีไซน์เฉพาะของ AMG ที่แฝงด้วยความเข้มขลังโดยเฉพาะการใช้โทนสีดำด้านในบางรุ่นที่เพิ่มความดุดันตั้งแต่ยังไม่สตาร์ทรถเลยด้วยซ้ำ ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่เพรียวบางและล้ำสมัยยิ่งขึ้น พร้อมระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืน และที่พิเศษคือไฟเลี้ยวแบบใหม่ที่ติดตั้งอยู่เหนือซุ้มล้อหน้า เป็นการคงกลิ่นอายของ G-Class แบบดั้งเดิมแต่ปรับให้ดูทันสมัยขึ้นอย่างลงตัว ด้านข้างตัวรถมีการออกแบบสเก็ตข้างใหม่ และล้อแม็ก AMG ดีไซน์ล่าสุดขนาดสูงสุด ยี่สิบสอง นิ้วพร้อมตัวเลือกสีดำด้านหรือปัดเงาให้เลือก มีการเพิ่มสีตัวถังใหม่เช่นสีดำ Obsidian Black สีเงินด้าน Moonlight จากโปรแกรม MANUFAKTUR และสีเขียวดุดัน AMG Green Hell Magno ที่ได้แรงบันดาลใจจากสนามนูบูกริงรายละเอียดอย่างบานพับประตูแบบนอกตัวถัง ท่อไอเสียข้างตัวรถและซุ้มล้อขนาดใหญ่ยังคงอยู่ครบ เพราะสิ่งเหล่านี้คือเอกลักษณ์ของ G-Wagon ที่ไม่ควรถูกกลบออก เมื่อมองด้านหลังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ไฟท้าย ซึ่งมีดีไซน์มินิมอลมากขึ้นแต่ให้แสงที่คมชัดและทันสมัยตัวครอบล้ออะไหล่ด้านหลังก็ยังคงอยู่ แต่สามารถเลือกวัสดุแบบสีตัวถังหรือคาร์บอนไฟเบอร์ได้ ทั้งกันชนหลังและ diffuser ก็มีการปรับเล็กน้อยเพื่อเสริมแอโรไดนามิกและเพิ่มลุคสปอร์ต เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความลงตัวระหว่างกลิ่นอายของความแข็งแกร่งแบบรถทหารและความหรูหราระดับไฮเอนด์รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมการอัปเกรดเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบโดยไม่ทิ้งกลิ่นอายของ G-Class ดั้งเดิมคอนโซลหน้าถูกครอบครองด้วยจอแสดงผลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอที่ตอนนี้เชื่อมต่อกันภายใต้แผงกระจกโค้งแบบชิ้นเดียว ดูล้ำยุคและหรูหรายิ่งกว่าเดิม ระบบ MBUX ที่ใช้ในรุ่นนี้เป็นเจเนอเรชันล่าสุด มีความลื่นไหลมากขึ้นกราฟิกคมชัดรองรับการสั่งงานด้วยเสียง เอ ไอ ปรับแสงภายในรถตามอารมณ์ของผู้ขับ และยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ได้อีกด้วย วัสดุภายในก็ถูกยกระดับขึ้นหนังหน้าป้ายเย็บมือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานและมีให้เลือกหลายโทนสีเช่นแดง pepper ตัดกับด้ายสีดำหรือจะเลือกออกแบบตามใจชอบผ่านโปรแกรม MANUFAKTUR ก็ได้เช่นกันมีแผงตกแต่งใหม่ให้เลือกเช่นไม้แท้แบบเปิดลายอลูมิเนียมขัดลายหรือคาร์บอนไฟเบอร์สำหรับสายสปอร์ต มือจับฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ายังคงอยู่ ช่องแอร์ขนาดใหญ่ก็ยังอยู่แต่ทุกอย่างดูแน่นหนามีคุณภาพและใช้งานง่ายขึ้นเบาะ AMG แบบสปอร์ตให้การรองรับที่ดีเยี่ยม มาพร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดไฟฟ้าสำหรับเบาะหลังแม้พื้นที่วางขาจะไม่ได้เยอะเท่า SUV ทรงหรูทั่วไปแต่ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากการออกแบบเบาะใหม่ และมีความเงียบสงบมากขึ้นจากฉนวนกันเสียงแบบใหม่และกระจกสองชั้น มาถึงเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ยังคงเป็นแบบ วี แปด Twin Turbo ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรที่ประกอบด้วยมือเช่นเคยแต่ถูกปรับจูนให้แรงขึ้นเล็กน้อย ด้วยกำลังสูงสุด ห้าร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิด แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรทำให้เร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน สี่จุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่มีน้ำหนักเกือบ สาม ตัน เกียร์อัตโนมัติ AMG SPEED SHIFT T C T เก้า Speed ก็ถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์เร็วและนุ่มนวลขึ้น การขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ AMG CMATIC มีการอัปเกรดระบบกระจายแรงบิดให้แม่นยำและฉลาดขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับเข้าโค้งด้วยความเร็ว ระบบกันสะเทือนแบบกึ่ง Active AMG Ride Control บวกใหม่ช่วยให้รถปรับระดับความหนืดของโช้คอัพตามสภาพถนนและการขับขี่แบบเรียลไทม์ช่วยให้การขับขี่ทั้งบนถนนในเมืองและทางวิบากสบายและมั่นใจยิ่งขึ้น ระบบกันโคลงแบบใหม่ยังช่วยลดอาการโคลงตัวเมื่อเข้าโค้งได้อย่างชัดเจน และใช่ครับ G หกสิบสาม ยังคงเป็นรถสายลุยอย่างแท้จริง มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้าย สาม จุดเกียร์ต่ำและแชสซีแบบ ladder frame ที่ปรับใหม่ระยะความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถยังคงสูงเกือบ สิบ นิ้วและมุมเงย มุมไต่ยังคงจัดเต็มเหมาะสำหรับสายออฟโรด โหมดขับขี่ออฟโรดแบบใหม่ก็มีให้เลือกเพิ่มเช่น Trail Sand และ Rock นอกจาก Comfort Sport และ Race แบบเดิม เรื่องอัตราสิ้นเปลืองแน่นอนว่าไม่ใช่จุดเด่นของ G หกสิบสาม โดยทำได้ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หก กิโลเมตร ลิตรในเมืองและประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ลิตรบนทางหลวงแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเพราะผู้ที่ซื้อ G หกสิบสาม ไม่ได้ซื้อเพราะต้องการความประหยัดน้ำมัน แต่ซื้อเพราะต้องการที่สุดของรถ SUV ที่ขับสนุกหรูหราและเสียงเครื่องยนต์จากท่อไอเสียคู่ข้างที่เร้าใจไม่แพ้รถแข่ง ราคาของ Mercedes-AMG G หกสิบสาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หกจุดห้า ล้านบาท ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ในตลาดสหรัฐแต่ถ้าคุณเลือกแพ็กเกจเสริมเช่น AMG Night Package เบรกเซรามิก วัสดุตกแต่งภายในพรีเมียม และโปรแกรม MANUFAKTUR ราคาอาจทะลุเกิน เจ็ดจุดห้า ถึง แปด ล้านบาทได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกกลาง ที่มีภาษีนำเข้าสูง และตัวเลือกพิเศษเยอะ ถ้าคุณสงสัยว่า Facelift รอบนี้คุ้มไหม คำตอบคือ คุ้ม โดยเฉพาะถ้าคุณต้องการเทคโนโลยีล่าสุด ความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้น และดีไซน์ที่ปรับปรุงอย่างมีรสนิยม แม้บุคลิกโดยรวมของ G หกสิบสาม จะยังคงเหมือนเดิม และนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องการ แต่การปรับปรุงที่เกิดขึ้นในรุ่นนี้ทำให้มันกลายเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองชายหาดหรือภูเขา G หกสิบสาม ใหม่นี้ยังคงประกาศศักดาว่ามันคือ SUV ที่ทรงพลังหรูหราและเท่ที่สุดในโลก จบแล้วสำหรับรีวิว G หกสิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากเรา แสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ คุณคิดว่า G หกสิบสาม ยังคงเป็น SUV หรูอันดับหนึ่งหรือไม่ หรือคุณจะเลือก Lamborghini Urus หรือ Range Rover เอส วี แทน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ